สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับสุพรรณกันนะคะ
ใช่ครับ
นะคะก็มีหนุ่มๆนะคะขับรถไปให้ นะคะก็เดี๋ยววันนี้จะถ่าย vlog ให้ดูเนาะว่ากลับบ้านเป็นไงบ้างถ่ายอีกแล้วไม่มีอะไร ไปแล้วตอนนี้ดึกแล้วด้วยนะคะเราออกกันช้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราออกกี่ทุ่มนะ
ประมาณ2 ทุ่มครับ
นะคะตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วรถก็ติดตามธรรมเนียมธรรมชาติ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าเป็นกังวลไม่ร้องเพลงเหรอ
นี่คือคนของเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่ ดูแลเธอ
ด้วยคำว่ารักด้วยใจ ได้นะคะตอนนี้ก็กำลังขับรถอยู่ ก็ฟังจากเพลงแล้วก็รู้อายุคนขับ
All together it's good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh my darling, you're right. Truly I have.
ดีค่ะก็วันนี้ vlog วันศุกร์นะจ๊ะก็ต่อจากเมื่อวานนี้ที่กลับบ้าน ก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วดูสภาพหน้าตา อันเนี้ยเมื่อวานนี้พี่ช่างแต่งหน้าเขาแต่งให้ใช่ไหม ก็คือไปถ่ายงานมาก่อนกลับบ้านก็คือเขาแต่งให้แล้วแบบ ทาแบบดำแล้วเราก็ล้างไม่ออกแล้วก็คว้านตรงนี้ออกแล้วแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ออกแล้วตอนนี้ ดูดิ ประมาณ4 โมง จะ4 โมงแล้วยังอยู่ในสภาพนี้ มีน้อยนะคะก็คือยังไม่ได้อาบน้ำอะไรเลยแต่ว่า เรากลับบ้าน3 วันเราขน นี่คอมมาตัดคลิปด้วยเพราะว่า ตัวนี้หน้าบ้านไอ้คอมมาตัดคลิปด้วยเพราะว่า ค้างไว้3 คลิปคือถ่ายไว้รีวิวนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดแล้วก็หือของ ค่ะก็ตอนนี้ตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะก็ให้แม่ดูคลิปแฟนแต่งหน้า นั่งขำนะคะ เมื่อกี้อะไรนะเขียนคิ้ว
เขียนคิ้วเขียนตาเตืองเขียนตา
ก็ไม่มีอะไรทำนะคะก็นั่งดูกันเรื่อยๆเห็นสาวร็อกไหมคะก็ตอนนี้จะไม่ให้ดูหน้าเพราะว่า สวยงามนะคะ นี่คือหน้าทั้งวันของเราแล้วน้ำไม่อาบเช้าเย็นๆใช่ไหม
<laughs> น่าเกลียด
พูดสินี่ถ่ายคลิปอยู่
น่าเกลียดมาก
พรุ่งนี้ก็กลับแล้วว่า เราดูเรื่องอะไรอยู่แม่บอกสิ
ฮะแม่จะดูหนัง
เราดูเรื่องอะไรกันอยู่ ไม่รู้ชื่อเรื่อง
เจ๊จัดให้
นี่สวัสดีค่ะก็ตอนนี้ เช้าแล้วนะคะเมื่อคืนอาบน้ำนะก็วันนี้กำลังจะกลับหอแล้วแหละกลับกรุงเทพตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำเล็บให้แม่
แม่ไหน
เดี๋ยวจะโดนแม่ลูกแก้วอ่ะ
นี่นะคะโอ้ยดูติ
สีสวยว่ะ
สอนแต่งหน้าหน่อยค่ะ ขั้นตอนแรกทำอะไรคะ พูดดิถ่ายคลิปอยู่
กันแดด
ไม่ใช่เนี่ยที่ทาอยู่เนี่ย
แป้ง
อันนี้คือหน้าขาวว่าคอนะ
<laughs>
ไม่ผ่านนี่เคยดูคลิปลูกหรือเปล่าคะ
ไม่ดูหรอกลูกไม่ให้ดู
เลือกแป้งเบอร์อะไรคะ
ไม่รู้ลูกเก็บมาให้
ใช้ยี่ห้ออะไรคะโชว์ด้วยค่ะ
ไม่รู้เนี่ยลูกหยิบมาให้
ของ YouTube นะคะก็ขาวประคอนิด
<laughs> ขอดำ
ขั้นตอนต่อไปอะไรคะ
หยิบอะไรดีวะ เดี๋ยวก่อน หยิบน้ำหอม
น้ำหอม
<laughs>
จากนั้นก็ฉีดน้ำหอมเชบเชบเชบ เริ่มเขียนจากอะไร กระจก
กระจกใครแล้วก็คงมึงก็เลย <laughs> เวลาไม่ดีไม่ดีมันก็ว่าให้กู
อันนั้นตอนเด็กๆแม่เก็บมาใช้เอง
<laughs>
ต่อไปหยิบอะไรขึ้นมาคะ
ปัตตะออน
นี่ <laughs> มาจะออก ของอะไรโชว์ด้วยใช้อะไรอยู่คะตอนนี้
เนี่ยลูกส่งมาให้
นี่ของอารอนนะคะ เปลือกตา
เนี่ย
เนี่ย ไออารอนนะคะ โชว์สีด้วยสีอะไร นี่สีชมพู ก็เสร็จขั้นตอนการแต่งหน้าของแม่ นี่นะคะ ก็เพิ่มลิปสติกอีก ซึ่งดูหน้าลูกสิ ไหนค่ะ ขอดูเมคอัพหน่อยค่ะ โอ้ยคิ้วโก่งเชียว
<laughs> ทะลึ่ง
ปล่อยผมด้วย โอ้โหผมหยิก ผมหยิก ดูไหนดูดิ ดูผม ดูผมดิ แม่ดูผม
มีคนไหม
ตอนนี้มีน้ำส้มมาหายหน้าบ้านนะคะ ไปเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็มีช่างทำผมให้เรา ช่าง ได้ผมได้ผมได้ผม
ฮะ
สวัสดีค่ะ มานั่งทำอะไรคะ
รอรถ
เป็นไรคะ
สำลัก
ไม่มีใครมา มันเดินเดิน
อยู่เรื่อยเรื่อย
สมัยปีหนึ่ง แล้วก็ให้ดูนู่นด้วย อันนี้สมัยปีหนึ่งอะแม่เอาไป ไหนอะ
ดูเล็กๆอะ
อ๋อ นี่สมัยอ๋ออ๋ออุ้ยอ๋ออ๋อ
นี่ชัด
สมัยอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้ชดาพร อันนี้บิวนี่เดอะแก๊งเดอะแก๊ง สวยสุดแล้วอยู่ข้างบน ใช่ไหม สวยสุดใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
Suphanburi ครับ
ตอนมาขับรถมานะคะ ตอนกลับนั่ง รถตู้กลับ บ้านเราอยู่ตรงนู้นตรงนู้น อันนี้อยู่บนรถเมล์ ไม่เล่นด้วยแล้ว ไม่มีใครเล่นด้วย
Oh, secret admirer, when you're around, the autumn feels like summer.
How come you're always messing up with the weather?
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ยิ้ม
โลตัส
มาทำอะไรคะ
ดูภาพยนตร์ครับ
เรื่อง
เรื่อง
อะไรวะ
รุ่งอรุณ
วานอนเรื่องลิง
ใช่
นั่นไปแล้วดูก่อน นี่เรื่องอะไร เนี่ยเรื่องนี้เราอยากดู
เออ
ความลับนางร้าย
Just like you do to me. My silly admirer, how come you never sent me bouquet of flowers? It's a whole lot better than disturbing my slumber if you keep knocking at my door. Last night in my sleep, I dreamed of you riding on my
5 นาทีผ่านไปแทดัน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  หมดไม่มีเหลือนะคะ ก็รีบจะไปดูหนังกันแล้ว เพราะว่าอีก5 นาทีหนังก็จะอะไรวะ เล่น
หาย
กระฉาย เออ ใช่ กระฉาย ตอนนี้ก็ดูหนังจบแล้ว สนุกไหม
สนุกมากครับ สุดยอด
ดูลิง บ๊ายบายหน่อย จบ vlog เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปดิ ไปดิ
ได้